Hang out, let's go.
สำรองที่นั่งรถไฟไทย จองตั๋วแบบออนไลน์ ใช้ D-Ticket สะดวกทันใจ โดยทั่วไปการสำรองที่นั่งรถไฟเราสามารถที่จะไปติดต่อจองตั๋วซื้อตั๋วและรับตั๋วกันได้โดยตรงที่สถานีรถไฟทั่วประเทศ หรือใช้วิธีการจองตั๋วล่วงหน้าผ่านทางศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลข หนึ่งหกเก้าศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วจึงเข้าไปชำระเงินและรับตั๋วกันได้ที่สถานีรถไฟทั่วประเทศ สำหรับการจองตั๋วแบบออนไลน์ด้วยระบบ D-Ticket เราสามารถที่จะใช้บริการกันได้สองลักษณะด้วยโมบายแอปพลิเคชัน SRT D-Ticket ในสมาร์ทโฟน และจากเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านทางเว็บไซต์ D-Ticket โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ โมบายแอปพลิเคชัน SRT D-Ticket การติดตั้งโมบายแอปพลิเคชัน ค้นหาโมบายแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า SRT D-Ticket โดยในที่นี้เราใช้คำว่า D-Ticket ในการค้นหา เมื่อพบแอปพลิเคชันแล้วให้ทำการตรวจดูจากภาพตัวอย่างว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกต้องตามต้องการหรือไม่ เมื่อมั่นใจแล้วให้ทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน SRT D-Ticket จนเสร็จสมบูรณ์ สมัครสมาชิกสำหรับเข้าสู่ระบบ เมื่อเปิดเข้าแอปพลิเคชัน SRT D-Ticket ก่อนเข้าสู่ระบบจะต้องทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย โดยทำการกรอกแบบฟอร์มให้ครบถ้วนแล้วกดปุ่ม ยืนยัน การล็อกอินเข้าสู่ระบบ ล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์พร้อมกรอกรหัสผ่าน กำหนดรหัสพินสี่หลักจำนวนสองรอบ หากต้องการล็อกอินเข้าสู่ระบบในครั้งต่อไปด้วยลายนิ้วมือให้กดตกลง การจองตั๋วด้วย SRT D-Ticket เปิดโมบายแอปพลิเคชัน SRT D-Ticket เข้าสู่แอปพลิเคชันด้วยการกดรหัสพินหรือการใช้ลายนิ้วมือ เมื่อแอปพลิเคชัน SRT D-Ticket แสดงผลแล้วให้ทำการกดเข้าที่เมนู จองตั๋วรถไฟ เลือกสายของรถไฟที่ต้องการเช่นสายเหนือ ค้นหาสถานีต้นทางเช่นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วก็ค้นหาสถานีปลายทางเช่นเชียงใหม่ เลือกวันที่ต้องการเดินทาง กดปุ่ม ค้นหา เลือกขบวนรถที่ต้องการโดยกดที่แถบรายการ ในกรณีที่ตู้โดยสารเต็มแล้วก็จะมีแถบคำว่า Waiting List แสดงอยู่ในรายการ เราสามารถขึ้นบัญชีสำรองตั๋วโดยสารไว้ได้โดยกดที่แถบนี้ เมื่อมีผู้ที่ยกเลิกหรือคืนตั๋วโดยสารก็จะมีการแจ้งเตือนมาให้ทราบตามลำดับของผู้ที่ได้ทำการ Waiting List ไว้ เลือกตู้โดยสารที่ไม่มีแถบ Waiting List ด้วยการกดที่แถบรายการ ตรวจสอบข้อมูลผู้โดยสารแล้วกดปุ่ม ถัดไป เลือกที่นั่งในตำแหน่งที่ต้องการ โดยระบบจะทำการเลือกที่นั่งไว้ให้แล้วโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกตำแหน่งของที่นั่งใหม่ที่ยังว่างอยู่ได้ตามต้องการ เมื่อทำการเลือกที่นั่งเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม ถัดไป เลือกส่วนลดผู้โดยสารแล้วกดปุ่ม ถัดไป ตรวจสอบรายละเอียดการจองแล้วกดปุ่ม ถัดไป เลือกช่องทางการชำระเงินแล้วกดปุ่ม ชำระเงิน เว็บไซต์ D-Ticket ค้นหาเว็บไซต์ D-Ticket โดยใช้คีย์เวิร์ดภาษาอังกฤษคำว่า D Ticket ให้สังเกตลิงก์ของเว็บไซต์คือ dticket dot railway dot co dot th ก็จะสามารถเข้าไปที่หน้าสำหรับการจองตั๋วรถไฟได้โดยตรง อีกวิธีหนึ่งโดยการค้นหาเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งใช้คีย์เวิร์ดคำว่า รถไฟไทย ให้สังเกตลิงก์ของเว็บไซต์คือ railway dot co dot th เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วให้เลื่อนลงมาที่หัวข้อ บริการของเรา แล้วเข้าที่เมนู สำรองที่นั่งออนไลน์ D-Ticket สมัครสมาชิกสำหรับเข้าสู่ระบบ ก่อนเข้าสู่ระบบจะต้องทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย โดยทำการกรอกแบบฟอร์มให้ครบถ้วนแล้วกดปุ่ม ยืนยัน การล็อกอินเข้าสู่ระบบ ล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล เบอร์โทรศัพท์ หรือหมายเลขบัตรประชาชนพร้อมกรอกรหัสผ่าน ติ๊กที่ช่อง ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดปุ่ม เข้าสู่ระบบ การจองตั๋วด้วยเว็บไซต์ D-Ticket เลือกสายของรถไฟที่ต้องการเช่นสายเหนือ ค้นหาสถานีต้นทางเช่นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วก็ค้นหาสถานีปลายทางเช่นเชียงใหม่ เลือกวันที่ต้องการเดินทาง กำหนดจำนวนผู้โดยสารแล้วกดปุ่ม ค้นหา เลือกขบวนโดยสารโดยกดปุ่ม เลือก ในการเลือกตู้โดยสารสำหรับตู้โดยสารที่เต็มแล้วก็จะมีแถบคำว่า Waiting List แสดงอยู่ในรายการ เราสามารถขึ้นบัญชีสำรองตั๋วโดยสารไว้ได้โดยกดที่แถบนี้ เมื่อมีผู้ที่ยกเลิกหรือคืนตั๋วโดยสารก็จะมีการแจ้งเตือนมาให้ทราบตามลำดับของผู้ที่ได้ทำการ Waiting List ไว้ เมื่อพร้อมสำหรับการเลือกตู้โดยสารแล้วให้กดปุ่ม เลือก ตรวจสอบข้อมูลผู้โดยสารแล้วติ๊กที่ช่อง ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดปุ่ม เลือกที่นั่ง ระบบได้ทำการเลือกที่นั่งไว้ให้แล้วโดยอัตโนมัติ หากต้องการเลือกตำแหน่งของที่นั่งด้วยตนเองให้ทำการลบรายการดังกล่าวออกซะก่อน ทำการเลือกตำแหน่งของที่นั่งว่างใหม่อีกครั้ง เมื่อทำการเลือกที่นั่งเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม ถัดไป ตรวจดูข้อมูลการสำรองที่นั่งเมื่อทุกอย่างถูกต้องตามต้องการแล้วให้ทำการกดปุ่ม ชำระเงิน การจองตั๋วแบบหมู่คณะ สำหรับการจองตั๋วแบบหมู่คณะโดยใช้โมบายแอปพลิเคชัน SRT D-Ticket หรือเว็บไซต์ D-Ticket เราสามารถที่จะจองตั๋วได้ครั้งละ สองถึงสี่ ผู้โดยสาร โดยจะต้องทำการจัดเตรียมข้อมูลของผู้โดยสารทุกท่านเอาไว้ให้พร้อม ได้แก่เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อและนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และอีเมล ซึ่งทางระบบจะมีแบบฟอร์มให้กรอกข้อมูลของผู้โดยสารทุกท่านก่อนทำการเลือกที่นั่ง ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ